สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่า มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูแต๋วจะมาสอนเด็กเรื่องภาษาไทยนะคะ เล่มที่สองนะคะ เล่มที่สองเด็กๆดูนะคะ เขาจะเขียนลงหน้าไว้ว่าเล่มที่สองเลขไทยนะคะ เลขไทย อ่ะ เจอแล้วเปิดเลยลูก เปิดหน้าที่สิบสามมีหนึ่งนำสามวันนี้เราจะมารู้จักสระอนะคะสระอพยัญชนะไทยถ้าออ่างตัวเดียวจะเป็นพยัญชนะ แต่พยัญชนะออ่างตัวนี้สามารถเป็นสระได้นะคะ เอาละค่ะสระอนะคะหรือสระเอียอ่าหรือสระเอือนะคะเอาละเรามารู้ออ่างตัวนี้แล้วนะคะอ่ะเด็กๆมาดูเขาให้เด็กๆเขียนเติมสระอแล้วฝึกอ่านคำนะคะเอาละค่ะคุณครูแต๋วจะเขียนแล้วนะคะสระอสระอมอม้าสระอมอมอนะคะขอไข่สระอขออขอพอพานสระอพออพอไม้เอกพ่อต่อไปเลื่อนมาบรรทัดที่สองหอมออหมอต่อไปคออคอต่อไปทอทหารสระอทออทอไม้เอกท่ออ่าเลื่อนมือมาค่ะชอช้างชอช้างสระอชออชอไม้เอกช่อหอหีบสระอหออหอไม้เอกหอบอใบไม้สระอ บออบอไม้เอกบอ ต่อไป ตอเต่าสระอ ตออตอ ตัวสุดท้าย ตอเต่าสระอ ตออตอไม้เอก ต่อนะคะ พอเด็กๆเติมคำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ระบายสีด้านล่างเห็นไหมคะ เขาบอกว่า หอหีบ หอมออหมอ ระบายคำว่าหมอแล้วก็คุณหมอใส่แว่นตาด้วยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆวันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ส่งการบ้านคุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่าน สวัสดีค่ะ